เพื่อนแท้เงินด่วน ทะเบียนรถนั้นเป็นสิ่งที่คนไทยส่วนมากนิยมต้องดูและเลือกซื้อ เพราะมีความเชื่อกันว่าเลขทะเบียนจะช่วยในการเสริมดวงเพื่อความเป็นสิริมงคลและโชคลาภหรือยังช่วยคุ้มครองให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากการขับรถอีกด้วย โดยในคลิปนี้เพื่อนแท้เงินด่วนเราจะมานำเสนอ 5 วิธีดูเลขทะเบียนมงคลเสริมดวงได้ด้วยตัวเอง วิธีดูจะเป็นยังไงและมีเลขไหนน่าสนใจบ้างไปชมกันเลยครับ วิธีที่ 1 การดูผลรวมเลขทะเบียนรถ 1 หลักนำเลขท้ายของทะเบียนรถยนต์มาบวกกันให้ได้เลข 1 หลัก เช่น 5 กง 2564 ให้รวมเลข 2 บวก 5 บวก 6 บวก 4 เท่ากับ 17 นำ 1 บวก 7 เท่ากับ 8 เมื่อได้ผลรวมเลขทะเบียนรถมงคล 1 หลักแล้ว จะได้ความหมายตามตัวเลข 1-9 ดังนี้ครับ วิธีที่ 2 การดูเลขทะเบียนรถจากคู่เลข จะมีให้ดูได้ 2 แบบ คือเลขคู่ด้านบวกแบบมงคล และเลขคู่ด้านลบแบบที่ควรหลีกเลี่ยง ก็จะมีดังนี้ครับ วิธีที่ 3 วิธีอ่านค่าทะเบียนรถจากหมวดอักษรภาษาไทย เมื่อแทนด้วยเลขศาสตร์ และขั้นตอนการอ่านค่าทะเบียนรถ ดังนี้เลยครับผม วิธีที่ 4 เลขผลรวมของทะเบียนรถ เลขผลรวมของทะเบียนรถมี 3 ระดับ โดยมีระดับดีมาก ระดับดี ระดับไม่ดี ในความเชื่อแล้วสำหรับคนที่อยู่ในระดับไม่ดี ควรเลือกเปลี่ยนเลขทะเบียนรถใหม่ เป็นเพียงแค่ความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับผม วิธีที่ 5 ตัวอย่างการอ่านค่าเลขทะเบียนรถ สมมุติว่าเรามีเลขทะเบียนรถ 2กป 8118 สามารถเช็คได้ว่าเลขทะเบียนรถมงคล 2564 ของเราดีหรือไม่ดีได้ดังนี้ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับ 5 วิธีที่เรานำมาเสนอในคลิปนี้ ดีไม่ดียังไง อย่าลืมแชร์ คอมเมนต์บอกกันใต้คลิปได้นะครับผม เมื่อรู้วิธีดูเลขทะเบียนมงคลแล้ว ก็อย่าลืมรักษากฎจราจรด้วย การขับขี่โดยไม่ประมาท เพื่อเป็นการลดอุบัติเหตุทางรถยนต์ที่ดีที่สุดด้วยนะครับ